ไม่ว่าจะเป็นพี่หม่ำพี่เพชรพี่นิว พี่น้อยวรรณภาเบียดตะคุที่อุ้มชูอาจารย์มาพี่น้อยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ บริจาคให้อาจารย์สร้างสำนักจนเสร็จสิ้น แล้วก็เสียชีวิตด้วยวัย 46 ปี ตอนนี้ก็มีพี่เพชรที่คอยดูแลอาจารย์อยู่นะครับพี่ชายแล้วก็พี่นิวนะครับ ที่ยังดูแลแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือครอบครัวของเราก็คือ FC ทุกคนวันนี้นะครับ นี่แหละ ผมจึงตอบแทนนะครับใครไปห้างนะครับปลาร้าตำนัว อุดหนุนได้นะครับ MUM ของพี่หม่ำอุดหนุนได้นะครับอยากได้ แบรนด์ออนอตตี้ก็ต้องสั่งกับออนอตตี้เท่านั้นระวังเพจปลอม มันจะขอชื่อคุณไปสมัครเว็บ ไปขายหวยออนอตส่งโพยอะไรไม่มีนะครับ บัญชีผมบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นระวังด่าโคตรมันได้เลยนะครับ สวัสดีคนดู 26,000 ครับงวดก่อนคนดู 40,000 นะ อ่ะ ออมสินได้แล้วเนาะชุดแรกผมให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนเข้ามาทีหลังเนาะ อ่ะบางคนเข้ามาทีหลังก็ให้แคปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆทุกคนนะครับใครรอขอขมากรรมบ้างครับ เนี่ยชุดนี้คือเน้นได้นะครับ279 29 27 79เนี่ยคือเน้นได้เลยนะครับอันนี้รัฐบาลนะลอตเตอรี่นะ 26,000 คนฝากแชร์ด้วยนะครับ โอ้อยากได้เลขต้นไม้กับเลขธูป นะครับ เลขธูปก็มาแล้ว ต้นไม้งวดนี้ผมได้ตัวเดียวแหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขต้นไม้ก่อนจะให้ดูชุดเต็ม อ่ะเลขต้นไม้งวดนี้เห็นอะไรผมเห็นตัวเดียวเลย พี่ๆดู เดี๋ยวผมซูมให้ดู เข้าทุกงวดนะงวดก่อนเข้าออมสินเต็มๆเห็น7ตัวเดียว เนี่ยเห็น7เท่ากับ1เนี่ยเห็นอะไรเห็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวผมโพสต์ลงหน้าเฟซให้เนาะเนี่ย ไม่ชัดเท่าไหร่เห็น7ตัวเดียว น่ะเห็นไหมเห็น7เหมือนกันไหมไอ้คือเลขต้นไม้เห็น7ครับงวดนี้น่าจะมี7อยู่ด้วยแหละ เนาะ เนี่ย7หรือ1ไม่รู้เห็นอะไร งวดก่อนนี้เข้าออมสินเต็มๆเลยนะ ต้นไม้งวดนั้นก็เข้า รัฐบาล เห็นอะไรครับ วิเคราะห์ช่วยผมหน่อย ถึงลาวหรือยังเนาะพี่พนิดา ฮอดลาวไปน่ะ เห็นอะไรครับเห็นเลขอะไรเนี่ย เห็น7ไหม7อะไร มันไม่มีเลขเพิ่มแปลว่าเนี่ย7เท่ากับ1 เนาะนี่แหละเลขต้นไม้งวดนี้เห็นเป็นอะไร ก็วิเคราะห์เอาแปลว่ามี7นะงวดนี้ มี7อีกแล้ว72เลยเราก็เอาใส่กับ7กับ2เราไงก็เป็น7227นะใช่ไหม7227เลยหรือว่า71ก็ได้มันมี7ตัวเดียว7ตัวเดียวก็71ไปเลย72กับ71มันมี7ตัวเดียวก็71ไง ปู่ให้แล้ว7ตัวเดียวก็71เพราะมันมี1ตัวหรือ72ก็ได้ โอเคแต่ว่ามี7นะ71 72ก็ได้เนาะประมาณนั้นแหละ เนาะมาแท้77งวดนี่หรือว่า77บ่ โอ้คนดูขึ้นแล้วครับขอบคุณนะครับน่ารักพิมพ์ GG เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะ 28,000 คนแล้ว นะครับขอบคุณทุกคนเด้อที่ยังเอ็นดูอยู่เนาะ เห็นแล้วเนาะเห็นไหมเห็นตัวอะไรเดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกผมจะวิเคราะห์ไปทีละด่านนะ แล้วจะให้ชุดเต็มเนี่ยเห็น7ตัวเดียวอาจจะเป็น7ตัวเดียวก็71ตัว หรือว่า72 73อะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ว่ามี7เลขเราเด่น2ก็72กับ71 72กับ71ก็ได้เนาะ ว่าไหมคิด วิเคราะห์ช่วยกันหรือ77บางคนชอบ77ใช่77ก็เป็นไม่ได้72ตัวเฮ้ยมีอะไรด้วยนี่เนี่ย75เท่านั้นเห็นไหมเห็น75ไหมเนี่ย75ตรงนั้นไม่เกี่ยวนะแต่ว่ามันเลขสวยดี เนาะ สวัสดีอาจารย์ยุทธพลมะลังเลขครับผม เห็นไหมเนี่ยมัน71 71ตัว ต้นไม้นี่เข้าทุกงวดเลยนะครับหากินกับต้นไม้นะตอนนี้เพราะเลขมันอั้นเยอะ ผมก็เลยได้ต้นไม้นี่แหละมาช่วยชีวิต70อ๋อพี่เห็น70บ่ ขอบคุณพี่น้ำคนดู 27,000 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากแชร์ด้วยเด้อ ผมยังไม่ได้แชร์เป็นเพจไปเพจใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์ก่อน เห็นอะไร อ่ะเห็นเป็นอะไรครับ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดเต็มบัตรเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขอขมากันมันดึกแล้วไม่อยาก พูดนานเดี๋ยวมันเสียเวลารบกวนการนอนนะครับ อ่ะผมขออีกคำถามหนึ่ง เห็นอะไรเมื่อกี้พิมพ์ทุกคนหน่อยผมจะได้ ผ่านไป ถ้าให้ผมวิเคราะห์ให้เนาะ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ให้นะครับ ผมเห็น7ตัวเดียวซึ่งถ้าผมแปล ก็7ตัวเดียวก็71ตัวก็71มันมี75ด้วยเมื่อกี้อยู่ข้างบน และเลขเราคือเด่น2เราก็จับไปใส่ก็เป็น72 71มันมี75ด้วย75เนี่ยซื้อแค่นี้ก็ได้ แค่นี้เลยไม่ซื้อเยอะบางคนชอบ77ก็ซื้อได้77เลือกเอานะฮะ เลือกเอาแล้วกัน แล้วแต่มักนะภาษาบ้านเอาแล้วแต่อันมุเจ้ามัก เนาะ แชร์หน่อยเด้อ อ่ะเดี๋ยวพาดูชุดเต็มเอานอตตี้อีกรอบนะครับเนี่ยดูอีกรอบเป็นบุญตาแล้วก็แคปไว้มันจะได้ บออันนี้กันเป็นหัวพญานาคนะครับอันต้นบักอันต้นหนังบ่นี่ เนี่ย7ตัวเดียว นะ จดไว้เด้อจดไว้เด้อมันสิลืมเด้ออย่าว่ามืออื่นบ่ได้ซื้อเด้อ ให้ออกมาและเด้เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ ไม่จนข่อยได้กราบคุณแล้วตอนแรกข่อยว่าคันออกข่อยจังสีกราบออกอีหลี 27,600 27,600นะครับขอบคุณทุกคน มัก29อาจารย์พี่ตายเจ้าก็ มักตั้งเลข9ปีก่อนน่ะมันออก29นี่แหละเลขรถ BM แล้วผมถูกไป3 ล้านน่ะจำได้ไหมพี่ต่าย ครบปีไวมากเนาะไวไหม รอเลขธูปปู่ได้ครับธูปปู่ ไม่เหมือนเพื่อนธูปปู่งวดนี้ก็แล้วแต่จะไปซื้อเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่า เอาไงดีแล้วก็พาขอขมากรรมตอนนี้ก็ 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับมันรบกวนเวลานอนหลายคนนะครับ เนาะ ก็คนดูวันนี้ก็เกือบ 30,000 ผมอยากให้คนถึง 30,000 นะใครยังไม่แชร์ก็แชร์แล้วกัน นะครับ อ่ะเราไปดูชุดเต็มก่อนเลยครับก่อนที่จะดูธูปปู่อ่ะทวนอีกรอบทวนอีกรอบ ทวนอีกรอบนะ ชุดนี้นะครับผมนับ1 ถึง 10แคปนะครับบางคนเข้ามาทีหลังไง1รอเลขธูปครับได้ครับ2 3คนดู 28,000 แล้วเย่นะครับ4 5 6 7 8 9 10นะครับโอเคเนาะชุดนี้เนาะ27 29นี่ไงก็มีอยู่ไง27เราไง27 29นี่ เน้นได้เลยนะครับผมชอบ27กับ29มากเลยนะงวดนี้นะผมพูดจากใจลูกผู้ชายเลยนะ ผมพูดให้แล้วนะไม่อั้นด้วยบอกแค่นั้น จะรออะไร ไม่เฮ็ดแม่ แล้วก็ออมสินผมทวนอีกรอบนะครับผมทวนอีกรอบก่อนที่จะไปเรื่อยๆแล้วจะให้ธูปปู่นะครับ เลขธูปปู่เสร็จเราก็ขอขมากรรม ขอขมากรรมเสร็จพูดกันนิดหน่อยใครอยากฟังอาจารย์พูดก็ ฟังนิดหน่อยแล้วก็ค่อยไปนอนพรุ่งนี้ก็เป็นวันดี นี่คือออมสินเด่น1 2 1เม็ดเดียวอันนี้ออมสินนะ บางคนเขายังไม่ได้นะครับก็เลย เอาให้ดูอีกรอบ ผมชอบ29 27นะผมพูดแล้วนะ71ด้วยนะที่ผมชอบในนั้นนะผมพูดแล้วนะ ผมพูดแล้วนะผมพูดแล้วนะ ผมย้ำขนาดนี้นะ โอเคชุดเต็มเลยครับ มา แคปชุดเต็มก่อนครับรัฐบาลไทยงวดนี้เด่น2ฟัน2วิ่ง2รูด2เม็ดเดียว2992เม็ดเดียวผมให้29อีกแล้วครับพี่น้องครับ29 27 79 21 24 22งวดนี้มีเบิ้ลครับ29 27 79 21 24 22ครับ แคปชุดนี้ก่อนชุดนี้สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยชุดนี้เนี่ย3ตัวมี279 219 229 3ตัวอยู่อาจอยู่ในชุดนี้นะครับแคปชุดนี้เร็ว ถ้าแคปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลขอบคุณค่ะเร็ว ชุดนี้คือไฮไลท์ที่สุดแล้วนะ ผมชอบนะผมชอบ2นะครับผมรูดเลย อาจารย์ชอบไหนผมรูด2เลยผมไม่เห็นต้นไม้7ผมก็เลยซื้อ27กับ29และ71แล้วก็71 3ตัวผมซื้อเลย729 219 229ผมซื้อหมดเพราะผมชอบ5 บาท10 บาทลอตเตอรี่ แคปหรือยังผมจะไปเลขทูบแล้วนะ เนาะเนี่ยบัดเนี่ยเลขทูบบัดเนี่ยเดี๋ยวหาเลขทูบก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ่ะใครอยากได้เลขทูบครับพิมพ์ว่าเลขทูบมาขอเชียร์แชทเคลียร์แชทหน่อย คอมอาจารย์เท่ไหมดู ไลฟ์สดนี่หลายจอเลยนะนั่งอยู่เนี่ย คอมวิบวับวิบวับ ข้างหลังเป็นอเวนเจอร์อยู่ไม่ได้เปิดไฟ นะฮะ อ่ะ เราไปดูเลขทูปพร้อมกันนะครับ ไม่เห็นมีใครขอบคุณเลยขอหัวใจรัวๆให้ด้วยครับ คนดู 28,000อ่ะเลขทูปนะครับแป๊บหนึ่งเลขทูปนี่ได้ทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลนะครับ ก็ ไปตัดเล่นเอาแล้วกันนะครับเลขทูปเนี่ยไม่ชนกันนะงวดนี้ไม่ชนกันก็ ก็ซื้อดักไว้หมดนั่นแหละ5 บาท 10 บาทบางคนบอกว่า กลัวเปลืองตังค์ขอเน้นเน้นเน้นผมก็เน้นให้แล้วนะครับ อ่ะเราไปดูเลขธูปกัน แล้วก็เลขธูปเสร็จขอขมากรรมเนาะ แล้วก็นอน หลับคาโทรศัพท์หล่นมือเจ้า เลขธูปปู่ครับอ่ะแคปนะครับเลขธูปปู่วันนี้138 138 13 18 83เลขธูปปู่วันนี้138 13 18 83นะครับ แคปไว้ได้ทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลถ้าเล่นออมสินจะไปชนรูด1จะไปชน13กับ18ถ้าเล่นออมสินถ้าเล่นรัฐบาลไทยก็ไม่ชนใครก็13 18 83นะครับ ถ้าอาจารย์นะถามอาจารย์ว่าชอบแบบไหนอาจารย์จะตัดเล่นธูปปู่ก่อนเลยคือ13 18 83ชุดนี้แล้วอาจารย์ก็จะไปเล่น รูด2หรือว่าทุนน้อยก็29 27 71ส่วน3ตัวก็ซื้อตามที่ให้ไป729 219 229พวกนั้นแล้วก็138คือซื้อหมดเลยอาจารย์ดักไว้ทุกทาง อย่างน้อย ก็ถูกแล้วดักไว้ก็ถูกแล้วก็ออมสินนั่นแหละ สวยไหมเลขธูปปู่ ขอบคุณค่ะแม่ เลขธูปปู่ขอบคุณค่ะน่ารักครับอ่ะเลขธูปปู่ขอบคุณค่ะพิมพ์มาครับหนูรอขอขมากรรมโอ้น่ารักมากครับพี่หนูนาขอบคุณนะครับ เรียกพี่ไว้ก่อนเด้อ นะพิมพ์ธูปปู่ขอบคุณค่ะให้หน่อยครับเดี๋ยวพาขอขมากรรมแล้วจะได้ไปนอนกันเนาะ ทหารใช้โควิดเป็นอาวุธใหม่อย่างว่า เนาะตัดเล่นด้วยนะครับเนี่ยตัดเลยนะครับตัดเลยแล้วก็อย่าลืมนะชุดเต็มผมอ่ะ เนี่ยชุดไหนเนี่ยชุดเต็มเนี่ยก็อย่าลืมเนี่ย เล่นเลยเนี่ย นะครับ มีลุ้นมากเลยนะ วันนี้สอง น่าจะมานะคิดว่าน่าจะมาชัวร์นะคิดว่านะ เดาว่าทายว่าน่าจะมาชัวร์ อะไรนอยเอ็กต้า91เย่เย่พนันในกลุ่ม <laughs> ห้อง VP ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับธูปปู่ขอบคุณค่ะโอ้น่ารักขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากนะครับที่ทนฟังที่ทน อดหลับอดนอนดูอาจารย์ขอโทษที่พูดมากนะอาจารย์พูดมากอีหลีเลย กะอยากว่าน้ำแหมมันมีมูเหงา เลขธูปปู่ตรงกับป้ายทะเบียนรถเลยพะนะครับ อย่าลืมออมสินนะทุกคนเนี่ยชุดนี้ก็เน้นนะเนี่ย297นี่เน้นให้หน่อยนะ เนี่ยออมสินก็อย่าลืมนะครับทุกคน เนาะ โอเคแล้วเนาะ มีใครไม่โอเคบ้าง โอเคไหมจะได้พาขอขมากรรมกัน ปาร์ตคนรอขอขมากรรมตั้ง 20,000 คนออกไป 9,000 ดีมากนะครับ ทูปปู่ขอบคุณค่ะทูปปู่ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พาไปขอขมากรรมกันนะครับ